ล่น U50 กับ U30 ค่ะ ผู้เล่นทีมปลวกแดงคุณต้องตา คุณเจมมี่คันกี เจอกับคุณกิตคุณโก้คันกี ต้องตาสาดไปไม่พ้นพี่โก้ค่ะกิตตบมาโอ้โหติดเน็ตค่ะ เดี๋ยวเลิกเม็ดนี้กิตจะซื้อเน็ตใหม่ให้นะคะ ไม่มีคำว่ากระโดดกับต้องตาค่ะ เพราะกระโดดไม่ขึ้น เสิร์ฟดีบางสวยค่ะ ย่อแล้วย่ออีกต้องตาวางไปสวยค่ะ ยอดมาไม่พ้นมือค่ะ เก่งมากๆค่ะ <laughs> ทำไมตอนซ้อมให้หนูไม่เห็นแบบนี้เลยพี่โก้ <laughs> ตอนซ้อมให้หนูพี่ไม่เคย error เลยนะพี่โก้ เมื่อกี้เป็นการทดสอบระบบไฟเลี้ยวนะคะ ต่างคนต่างเลี้ยวใส่กันค่ะ น้ำหนักมือถึงจะน้อยแต่น้ำหนักตัวเยอะนะคะ คนเมื่อกี้ <laughs> เอาเลยพี่โก้เอ้ย สักทีหนึ่ง น้องต้องตาพยายามสุดมือแล้วค่ะ แต่ว่าไปได้แค่นั้นค่ะ เป็นลูกถนัดของน้องต้องตานะคะ สาดคลอสกลับไปแต่ออกค่ะ <laughs> เป็นลูกถนัดของนางแล้วลูกตบอะ สาดคลอสตลอด วางดีค่ะ วางดีมากค่ะ สงสารต้องตาจริงๆค่ะ วางฟรีไม่ได้มีลูกแต้มค่ะ เบอร์23เริ่มกดดันแล้วค่ะตีออกเยอะแล้วค่ะ พรุ่งนี้เจออะไรลงชื่อ
อยากเจอว่ะ นอกสนามนะ
อ๋อในห้องน้ำปะล่ะ
เอ้ยไม่เอา
เมื่อวานชมว่าตูดสวยอยู่เลย คิดอะไรกับหนูปะเนี่ย อี พี่อย่าผิดลูกผิดเมียพี่เลย
อ้าวโดนนาฬิกาหลอกชีวิตกู39แล้ว
เอาละ ต้องตาวางสวยค่ะกีดวางกับติดเน็ตค่ะ น้องต้องตาเจ้าของกระโดดความสูง2 เซนติเมตรจากพื้นค่ะ ความไวเท่ากับ1ปีแสงนะคะเสื้อสีน้ำเงิน หลังจากกดดันมานานเจมมี่กลับมาแล้วค่ะ เจ้าของวลีข้อมือตอแหลมาแล้วค่ะ ศาสตร์เหมือนจะโฟร์แฮนด์แต่ตัดคอร์สค่ะอีดอก อะไรนะ พี่น้ำอย่าเลยนี่มันไปลง YouTube อีเนี่ยดิสเครดิตมาหน่อย วีกิจพะวงหน้าพะวงหลังค่ะแต่น่าจะพะวงหลังมากกว่า ถึงแม้น้ำหนักตัวจะเกินมาตรฐานแต่น้ำหนักมือบางปกตินะคะ BMI 39นะมั้งนะ น้องตาสู้เขานี่แน่ข้อมือตอแหลสุดฤทธิ์ เฮ้ยโอ้โห ลูกนี้เจมมี่ต้องไปเรียนมาใหม่ค่ะ มันจะเหมือนต้องตามได้หรอค่ะลูกเนี้ยไม่ได้จริงๆ ออกนะคะลูกนี้ออกค่ะ เล่นเดี่ยวเถอะค่ะเจม ปล่อยให้ต้องตาตีลูกบ้าง
8-0
<laughs> ผู้หญิงคนในสนามนะคะโอ้โห บอกเป็นผู้หญิงเสิร์ฟขาดเลยทีเดียว พี่โอไปทำท่าตอนทำเสียสิตอนทำเสีย <laughs> แล้วตอนหนูทำเสียทำไง <laughs> ต้องตาทำเสีย <laughs> สังเกตดูนะคะว่าลูกโดนตัวต้องตาไม่มีเสียงเลยค่ะ อันนี้พี่โก้รับแค่ 20% ของฝีมือนะคะก็เลยรับไม่ได้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถ้าโดนเมื่อไหร่โดน ลงไหม แล้ว
<laughs>
อีกแรงดี เอาละ เอาละ ไอ้กินขี้หมา